สวัสดีครับผมพอเราล้างรถเสร็จแล้วเราก็จะมา ใช้รถกันนะครับผม ทางตรงนะครับ ไปกันเลย ไปกันนะครับ ได้เท่าไหร่ครับดูกัน ตอนนี้อยู่ที่ร้อยยี่นะครับผม ร้อยสี่ นะฮะ ตัดไปแล้วตอนนี้ร้อยหก ร้อยหกสิบนะครับ ร้อยหกสิบแล้ว ดูกันนะครับ จะได้เท่าไหร่ ทางตรงฮะ โอเค ร้อยสี่ครับ ร้อยหกครับโอ้โห รีโว่ สองจุดสี่ นะครับผม โอเควันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ